Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรประจำเดือนตุลาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบพอใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตนะคะแล้วก็ปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีมังกรด้วยนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีมังกรค่ะ Queen of Wands Justice Knight of Wands The Chariot และก็ต่อมาด้วย King of Pentacles นะคะทั้งหมดทั้งห้าใบนี้ได้ไพ่ Major Arcana ทั้งหมดเลยนะคะหรือว่าไพ่ใหญ่นั่นเองนะคะในช่วงอดีตนั้นอาจารย์คิดว่าชาวราศีมังกรมีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะไล่เลี่ยงที่ไพ่ใบแรกเลย Queen of Wands โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมังกรนะคะคุณโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะอยากมีความรับผิดชอบหรือความรับผิดชอบนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณให้คุณ กลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นในหน้าที่การงานต่างๆอะไรก็ว่ากันไปนะคะ รวมไปถึงคุณจะเป็นคนที่นิสัยเข้าถึงง่ายแล้วก็เป็นคน friendly นะคะเป็น เขาเรียกว่าอันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะหรือว่ามองโลกในแง่ดีอะไรเงี้ยนะคะทำให้ผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามหรือคนที่เข้ามาโอ้ผู้หญิงคนนี้เข้าถึงง่ายนะ friendly อะไรประมาณนี้นะคะจึงดึงดูดนะคะเพศตรงข้ามเข้ามานะคะถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะและต่อมาผู้ชายชาวราศีมังกรไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าในอดีตนั้นนะคะคุณจะชอบผู้หญิงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสามารถเป็นพลังบวกให้กับคุณได้และเธอเป็น คนที่สดใสล่าเริงนะคะเป็นคนที่ friendly เข้าถึงได้ง่ายอะไรเงี้ยถือว่าเป็นเสน่ห์ต้นๆของผู้ชายชาวราศีมังกรที่มองมองหาแฟนหรือใครสักคนหนึ่งนะคะที่มีคุณสมบัติแบบนี้จะทำให้ชีวิตของคุณจะมีพลังหรือว่าโอ้มันดูสดใสน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบสไตล์แบบนี้นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Justice ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะมีชาวราศีมังกร ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะใบนี้ก็ตรงไปตรงมาเช่นเดียวกันนะคะคือความรักนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเป็นคนที่มีเหตุผลและก็เป็นคนที่จะทำอะไรจะต้องมีการวางแผนก่อนทุกครั้งในการใช้ชีวิตหรือการจะไปทำอะไรมีการวางแผนก่อนไม่ได้ใช้ชีวิตเออระเหยลอยชายนะคะคือใช้ชีวิตไปตามแบบแผนนะคะมีแผน A แล้วก็ยังมีแผนสำรองคือแผน B แผน C ไปอีกอะไรก็ว่ากันไปนะคะและ จะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาและคน จะเป็นคนที่แบบคิดว่าอะไรใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่รักก็คือรักอะไรประมาณนี้เลยนะคือจะเป็นคนที่ตรงๆไปเลยนะคะแต่จะเป็นคนที่มีความยุติธรรมอยู่ในตัวเองจะเป็นคนที่แฟร์ๆและไม่ชอบให้ใครมาทำอะไรลับหลังหรือรู้สึกว่าตัวเองนั้น คนอื่นมาทำแล้วรู้สึกว่าเออมันไม่แฟร์กับฉันอะไรประมาณนี้อารมณ์ feeling แบบนี้จะไม่ชอบมากๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Knight of Wands ใบนี้นะคะบอกได้เลยว่าชาวราศีมังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้น ค่อนข้างมีการเดินทางนะคะในการทำงานหรือออกนอกพื้นที่ลงพื้นที่สัมมนาบ้างแหละไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะคะจึงไม่ค่อยได้อยู่กับที่หรือบางทีไม่ค่อยได้ อยู่กับแฟนนะคะบางทีบางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดกันหรือต่างประเทศกันอะไรเงี้ยนะคะช่วงเสาร์อาทิตย์หรือช่วง holiday vacation หรือวันหยุดยาวถึงจะได้มาเจอกันอะไรประมาณนี้โมเมนต์แบบนี้ก็ได้หรือไปมาหาสู่กันนะคะมีการเดินทางเกี่ยวข้องก็ได้เช่นเดียวกัน แต่อาจารย์รู้สึกว่าคุณจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะอันนี้ก็งานไปทำงานดีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะบางทีถ้ามีเวลาว่างจากการทำงานก็จะเอ่อเอาเวลานั้นนะคะมาให้แฟนหรือว่าคนรักนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณ เป็นคนที่ขยันคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Chariot ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎมีชาวราศีมังกรที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้นั่นเองนะคือก็เห็นนะคะว่าไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่า โดยเฉพาะในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของชาวราศีมังกรนั้นค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงเวลาดีดีก็ดีใจหายเวลาร้ายก็ร้ายน่าดูนะคะอันนี้เป็นค่อนข้างที่แบบมันขึ้นขึ้นลงลงในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองคุณจะรู้สึกได้นะจุดๆนั้นนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามถึงแม้จะเป็นอดีตไปแล้วมีบางคนที่ในอดีตนั้นได้มีโอกาสได้เดินทางไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศต่างแดนไปเลยก็ได้ นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เกี่ยวกับต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างที่ด้วยนะ บางคนอาจจะเดินทางไปเยี่ยมเยียนแฟนนะคะ หรือสามีหรือภรรยาที่อยู่ต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือตรงกันข้ามเขาได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนคุณนะคะ ที่ประเทศของคุณก็ได้เช่นเดียวกัน มันมีการเดินทางไปมาหาสู่กันในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยนั่นเองนะคะ หรือบางคนมีการคบหาดูใจกับชาวต่างชาติก็ไปมาหาสู่กันอะไรประมาณนี้ก็มีนะคะ ต่อมาใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีมังกร Knight of Pentacles คือในเรื่องของความรักนั้นนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตนั้นเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักครั้งนั้นมากๆนะคะกล้าที่จะทุ่มเทมีเท่าไหร่เทไปหมดหน้าตักฉันมีร้อยฉันก็จะให้คุณไปร้อยเลยอะไรเงี้ยนะคะไม่เผื่อใจไม่เก็บใจเอาไว้เสียใจหรืออะไรเลยนะคะเวลาเสียใจหรือผิดหวังกับความรักมันค่อนข้างเซนะเซหรือว่าล้มแบบเออล้มทั้งยืนเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียจนเกินไปในเรื่องความรักนั่นเองนะคะอาจจะเป็นตัวชาวราศีมังกรหรือคู่รักของชาวราศีมังกรก็ได้ที่เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีมังกรนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ ราศีตุลราศีกรกฎและก็ราศีธาตุดินนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีมังกรค่ะ ไพ่ใบแรกนะ The Star สามเหรียญ King of Swords Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา และก็ต่อมาด้วย Knight of Pentacles สำหรับไพ่ The Star นะคะ เป็นไพ่ประจำราศีกุม มีชาวราศีมังกรที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในกรณีนี้นั่นเอง แต่อาจารย์คิดว่าในห้วงอารมณ์ปัจจุบันนี้นะคะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นค่อนข้างใจเย็นกับความสัมพันธ์ ค่อยๆดูกันไปดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เร่งรีบ ไม่ได้เร่งรัดที่จะคอมมิตเมนต์หรือว่าเป็นแฟนกันตกลงอะไรกันนะคะ ก็ค่อยๆดูกันไปก็แล้วกัน เพราะว่าโฟกัสในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตไงนะคะ เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมุ่งที่จะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าชีวิตยังไม่ successful หรือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการ ไปสอบนะคะจะไปสอบรับราชการหรือว่าจะไปทำอะไรก็ตามนะคะอยากจะประสบความสำเร็จตรงนี้ซะก่อนค่อยคิดในเรื่องของความรักหรือค่อยตกลงหรือพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปอีกในระดับหนึ่งนะคะดังนั้นคุณจึงเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นนะคะในเรื่องความรักรักก็ได้ไม่รักก็ได้อะไรประมาณนี้แต่อยากโฟกัสในเรื่องของอยากให้ตัวเองนั้น successful หรือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตซะก่อนนั่นเองนะแต่อาจารย์ก็รู้สึกว่าในปัจจุบันของชาวราศีมังกรคนใดนะคะที่ ร่ำเรียนภาษาหรือมีการติวเข้มในเรื่องของการจะไปสอบรับราชการหรือสอบอะไรแข่งขันอะไรสักอย่างหนึ่งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะสำหรับไพ่ The Star นั่นเองคือไพ่สัญลักษณ์แห่งความสุขประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะอาจารย์ก็อวยพรให้ก็แล้วกันเนาะต่อมาก็เป็นไพ่สามเหรียญ สำหรับชาวราศีมังกรในช่วงปัจจุบันนั้นนะคะคุณค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของการทำงานหรือการธุรกิจก็ได้นะถ้าคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะหรือเป็นเจ้าของกิจการเองอะไรเงี้ยคุณจะโฟกัสในเรื่องนี้มากๆนั่นเองนะคะทำให้บางทีไม่ได้มีเวลาไปให้ความรักหรือขนขวายหาความรักอะไรมากมายนักนะคะถ้าความรักจะเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันกับชาวราศีมังกรก็จะเกิดกับกลุ่มเพื่อนนะคะกลุ่มเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมสถาบันเพื่อนร่วมบริษัทนะคะหรือเป็นรักแท้แพ้ใกล้ชิดหรือรักที่แบบอาจจะสนิทสนมกันแล้วก็พัฒนากลายเป็นความรักอะไรประมาณนี้นะคะ และก็ชาวราศีมังกรคนใดที่มีธุรกิจหรือกิจการเป็นของตัวเองมีโอกาสที่ยังมีฐานลูกค้าเดิมแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนคุณอยู่นั่นเองนะคะ ก็ยังได้อยู่นะ King of Swords สำหรับไพ่ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขามีความเด็ดขาดนะบางทีเขาเป็นคนตรงๆนะคะปากกับใจเขาตรงกันนะบางทีเขาเป็นคนที่พูดตรงๆขวานผ่าซากบ้างแหละอะไรประมาณนี้ ดูแบบเวลาหน้านิ่งๆเขาดูหน้าเหวี่ยงนะจริงๆเวลาเขายิ้มเขาก็น่ารักไปอีกแบบนะแต่ว่าเขานิ่งๆนี่เขาจะดูหน้าเหวี่ยงหน้าดุหน้าไม่น่าเข้าหาอะไรประมาณนี้นะแต่เขาเป็นคนจริงจังซีเรียสกับการใช้ชีวิตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยอยู่พอสมควรนะคะแล้วแถมเขามีหน้าที่การงานที่เขาเรียกว่ามีการตัดสินใจมีอำนาจนะคะหรือจะมีประมาณว่าอาชีพที่มีอาวุธประจำกายมีอะไรบ้างแหละ ทหารก็ได้ตำรวจก็ได้อะไรประมาณนี้มีอาวุธประจำกายหรือ ค่อนข้างที่จะ บังคับค่อนข้างที่จะบงการบางทีก็ออกที่จะเป็นคนที่จู้จี้ด้วยนะนะคะเพราะว่า อ๋อด้วยการที่เขาอาจจะลืมบุคลิกเขาไปบ้างในบางทีในหน้าที่การงานของเขาจะต้องมีอำนาจจะต้องสั่งคนนั้นคนนี้จะต้องทำอะไรเงี้ยบางทีก็เผลอสั่งแฟนหรือคนรักไปด้วยเลยอะไรเงี้ยนะคะก็มีนะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีมังกร อารมณ์ความรู้สึกของคุณนั้นคุณจะเป็นคนที่ อยากที่จะคุมเกมนะคะในความรักความสัมพันธ์นั้นถ้าคุณไม่สามารถควบคุมเกมนั้นได้คุณจะรู้สึกเครียด แล้วก็รู้สึกแบบ เออชีวิตความรักครั้งนี้มันเหมือนไม่มั่นคงนะอะไรเงี้ยคุณจะชอบอารมณ์ฟีลลิ่งแบบสามารถควบคุมสถานการณ์สามารถควบคุมคนรักสามารถควบคุมความรักได้แล้วก็เป็นคนที่ซีเรียสจริงจังกับความรักแล้วก็เป็นคนที่ตรงๆนะคะชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบแต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ชอบแล้วก็ยังตามตื้ออยู่อะไรเงี้ยจะรู้สึกรำคาญทันทีนะคะ ต่อมานะก็เป็นไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาในช่วงปัจจุบันของชาวราศีมังกร ใบนี้บอกให้รู้ว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนองนะคะตรงไปตรงมาตามเนื้อไพ่เลยนะคะใครก็ตามที่ในอดีตนะคะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นเจ็บช้ำน้ำใจไม่ว่าจะนอกใจคุณไม่ว่าจะทำให้คุณเสียใจไม่ว่าจะทำร้ายร่างกายคุณทำร้ายจิตใจคุณต่างๆนานาสารพัดเหตุผลนี้นะคะคุณจะเสียใจและเจ็บช้ำน้ำใจมาแค่ไหนคุณไม่ต้องคิดไปแก้แค้นเขาหรือไม่ต้องไปสาปแช่งหรืออะไรเขานะคะเพราะว่านะคะเขากำลังจะได้รับกรรมนั้นแล้วกรรมคือการกระทำของเขานะคะขอให้คุณนะรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะแต่งตัวสวยๆหล่อๆเชิดๆนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขแฮปปี้วันหนึ่งเขาจะได้รับผลกรรมนั้นที่เขาเคยทำกับคุณไม่ว่าเขาจะเคยทำให้คุณเจ็บช้ำยังไงเขาก็จะได้รับสิ่งนั้นเองนะคะยังไงก็ คิดซะว่านะคะ เวรกรรมนะคือสิ่งที่เที่ยงตรงที่สุดแล้วนะคะเราไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะคะนะ และสำหรับใครที่เคยทำให้คนใดคนหนึ่งเจ็บช้ำน้ำใจนะสมมุติว่าชาวราศีมังกรเคยนอกใจแฟนเคยทำอะไรไม่ดีกับคนรักในช่วงอดีตที่ผ่านมาในช่วงปัจจุบันนั้น เวรกรรมนั้นค่อนข้างที่จะตามทันคุณอยู่พอสมควรนะคะคุณอาจจะได้รับผลกรรมนั้นคุณเคยนอกใจคนรักใช่ไหม มาช่วงปัจจุบันคุณอาจจะโดนคนรักนั้นนอกใจได้นะคะในแบบเดียวกันแล้วคุณจะได้ลิ้มรสแล้วก็เข้าใจความรู้สึกคนรักว่าเอ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนั่นเองนะคะนะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Knight of Pentacles ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่ทุ่มเทกล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักมากๆและก็เป็นคนที่กล้าลงทุนนะคะมีเท่าไหร่กล้าเทหมดหน้าตักเลยก็ว่าได้นะถ้าถือว่าได้นี่ก็ได้เยอะมากถ้าไม่ได้นี่ก็เสียไปหมดเลยอะไรประมาณนี้เลยก็ว่าได้นะคะรวมไปถึงในการลงทุนด้วยชาวราศีมังกรชอบในเรื่องของการลงทุนบางคนอาจจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินหรืออาจจะเป็นพวกหุ้นหรือจะเป็นอะไรอ่ะที่มันมีผลกำไรงอกเงยในอนาคตนะคะที่มันเป็นกอบเป็นกำให้กับคุณคุณมองหาแล้วก็ อยากที่จะได้อยากที่จะมีอะไรประมาณนี้นะคะเป็นคนที่กล้าลงทุนว่างั้นเหอะนะคะ โอเคในปัจจุบันของชาวราศีมังกรส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีกุม ราศีธาตุดินราศีธาตุลมนะคะ ต่อมาจะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ให้กับชาวราศีมังกรค่ะ ในช่วงเดือนตุลาคมนะ ไพ่ใบแรกค่ะ สามไม้ เก้าดาบ The Magician สามถ้วย และก็ต่อมาด้วย Judgment นั่นเองนะคะสำหรับไพ่สามไม้ตรงไปตรงมาเลยในช่วงเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีมังกรนั้นนะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเฝ้ารอรอคอยความรักหรือรอคอยคนรักอยู่นะคะสมมุติว่าอยู่ไกลกันอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศกันอะไรเงี้ยรอคอยว่าวันหนึ่งเราจะได้มาเจอกันนะหรือเป็นอารมณ์ความรู้สึกแบบคิดถึงนะแต่มันอยู่ไกลกันก็ได้แต่คิดถึงหรือต่างฝ่ายต่างอยู่ต่างที่กันนะก็มีการติดต่อกันบ้างแหละนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่ทนรอคนคนหนึ่งนะคะหรือเป็นการเฝ้ารอคอยเขาให้เขากลับมานะคะมันมีห้วงอารมณ์ของความรู้สึกหลายๆอย่างอาจจะเป็นความผูกพันบ้างแหละเป็นความรู้สึกที่ยังรักบ้างแหละยังอยากจะให้เขากลับมาหรือยังอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเขาถ้าถ้าเขากลับมาก็จะยังอยากคบกับเขาอยู่มันเป็นห้วงอารมณ์แบบนี้อารมณ์ความรู้สึกแบบนี้นั่นเองนะคะนะบางคนก็ทำได้ดีที่สุดณตอนนี้คืออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ก็แค่นั้นเองนะคะนะทำมากกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดว่าฝ่ายนั้นเขามีเจ้าของเขาอยู่แล้วหรือคุณอาจจะมีเจ้าของแล้วอะไรประมาณนี้นะต่อมาก็จะเป็นไพ่ เก้าดาบ ใบนี้นะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมังกรนั้นจะเกิดอาการจิตตกวิตกกังวลคิดมากหรืออาจจะนอนไม่หลับเลยก็ได้หรืออาจจะนอนหลับนะแต่ก็มีการฝันร้ายอยู่บ่อยๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องมากมายอยู่ในหัวนะคะที่ให้ต้องคิดให้ต้องพิจารณาให้ต้องอะไรไม่ว่าจะในเรื่องของปัญหาสุขภาพบ้างแหละปัญหาในเรื่องของเอ่อ ในเรื่องของการเงินปัญหาในเรื่องของความรักมันมีหลายอย่างร้อยแปดอยู่ในหัวนะคะจนบางทีนั้นทำให้คุณคิดมากแล้วก็นอนไม่หลับบางทีอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของชาวราศีมังกรได้ปวดหัวไมเกรนกระทันหันบ้างแหละนะคะหรือบางคนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะอาจจะทำให้ล้มป่วยได้นะคะอย่า อย่าเป็นคนที่แบบว่าฝืนนะคะสมมุติว่าอะไรที่มัน ควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยก็ปล่อยวางไปบ้างอะไรเงี้ยจะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีความสุขแฮปปี้กับชีวิตมากกว่านี้อีกนะคะยังไงอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยวางไปเถอะนะคะคุณจะสบายใจขึ้นเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Magician ใบนี้นะคะเป็นคารมความรู้สึกการจรรโลงใจในเรื่องของคำพูด อาจารย์คิดว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยเฉพาะเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดคำจา มีความน่าเชื่อถือในคำพูดคำจาก็ได้เช่นเดียวกันเหมือนลงอยู่ใน หลงไหลอยู่ในมนต์เสน่ห์ของคำพูดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนหลงอยู่ในเวทมนต์ ในความรู้สึกห้วงแห่งรักอะไรก็ว่ากันไปนะคะ บางคนนะถ้าไม่ได้ด้วยเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรมันต้องได้มาด้วยสักอะไรสักอย่างหนึ่งฉันจะทำให้คุณหลงเสน่ห์ฉันนะฉันจะทำให้คุณนั้นเอ่อรักฉันนะนะบางคนก็พูดจาหวานล้อมพูดจาหวานหูอะไรก็ว่ากันไปนะคะ รวมไปถึงไพ่ใบนี้นั้นโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นนะคะจะเป็นคนที่มีซิกเซนส์ลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำมากๆนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ถ้าเกิดว่าเอะใจเอ๊ะ ดูเขาเปลี่ยนไปนะดูทะแม่งทะแม่งนะอะไรเงี้ยนะคะหรือเขาจะมีคนอื่นนะอย่าได้แม้แต่ คิดหรือว่ามีลางสังหรณ์แบบนั้นเพราะว่ามันจะเป็นจริงนะคะเพราะว่าค่อนข้างน่ากลัวนะคะลางสังหรณ์ในช่วงนี้ด้วยนะ ต่อมานะคะคือไพ่สามถ้วยนะ ไพ่ใบนี้การเข้าสังคมหรือสังคมจะเข้าหาชาวราศีมังกรก็ได้เช่นเดียวกันนะการจะได้เจอกับผู้คนใหม่ๆจะได้เจอกับเพื่อนเก่าก็ได้นะคะเพื่อนเก่านั้นอาจจะมาในฐานะของแฟนเก่าหรือคนรักเก่าก็ได้นะเพราะว่าไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าคนรักเก่าหรือแฟนเก่าของชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยอันนี้ก็แล้วแต่คุณว่าคุณนั้นจะมีคนคุยใหม่แล้วหรือเปล่าหรือว่า ไม่อยากที่จะกลับไปวงโคจรเดิมๆหนังสือเล่มเดิมอ่านยังไงก็จบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีมังกรแล้วด้วยนะคะ นะหรือจะยังไง และอีกอย่างหนึ่งชาวราศีมังกรนะคะจะมีข่าวดีในเรื่องของการที่อาจจะความรักทั้งสองคนนะแฮปปี้มีความสุขมากๆอาจจะมีการ เข้าพิธีวิวาห์หรือแต่งงานกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือความรักเป็นการเฉลิมฉลองเป็นการแสดงความรักอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Judgment ไพ่ใบสุดท้ายในช่วงเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะบางคนสถานะความสัมพันธ์คุยกันทุกวันหรือว่ามีการแบบปรึกษากันได้ทุกเรื่องนะคะอาจารย์อะไรประมาณนี้แต่เราไม่ได้เป็นอะไรกันหรือไม่สามารถที่จะระบุสถานะความสัมพันธ์ได้นะคะแต่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นทวงถามความสัมพันธ์ว่าตกลงแล้วเราเป็นอะไรกันแล้วก็มีการแบบ ระบุสถานะความสัมพันธ์ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะรวมไปถึงบางคู่นะคะมีการคบหาดูใจกันดูอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่รับรู้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรับรู้อะไรประมาณนี้ด้วยก็ได้นั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในเดือนตุลาคมของชาวราศีมังกรส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุลมนะคะแล้วก็ธาตุน้ำด้วยนะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่ค่ะให้กับชาวราศีมังกรค่ะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาอีกแล้วนะ เด็กถือถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย King of Cups สำหรับไพ่ Wheel of Fortune บอกเลยเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะคะโชคชะตานั้นจะนำคุณสองคนนั้นได้มาเจอกันนะ อะไรก็ตามที่จะเกิดในช่วงเดือนตุลาคมนี้ถ้าคุณได้เจอกับคนคนนี้หรือความรักหรือคนคนนี้ขอให้เชื่อได้ว่า มันเป็นสิ่งที่คุณสองคนจะได้มาเจอกันไม่ว่าเขาจะเป็นคู่กรรมหรือว่าคู่กันหรือว่าคู่แท้หรือว่าคู่สร้างคู่สมอะไรก็ตามนะขอให้คุณคิดซะว่านะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณสองคนนั้นต้องได้มาเจอกันนะถ้าบังเอิญว่าคุณจะได้มาเจอกับคนที่เป็นคู่กรรมกันนะคู่ที่จะต้องมีการทะเลาะกันหรืออะไรไม่ลงรอยกันอะไรเงี้ยก็ถือซะว่าเป็นการมาชดใช้กรรมซึ่งกันและกันพอหมดวาระช่วงนี้แล้วก็แยกย้ายกันไปนะก็ถือว่าคุณสองคนนั้นหมดเวรหมดกรรมกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Page of Cups ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก็คือคนที่อายุน้อยกว่ากัน คนนั้นจะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ หรือว่ามอบความรักให้กับอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านั่นเองนะ อาจจะเป็นเหมือนอารมณ์ฟีลลิ่งของคนที่แอบชอบแอบรักอีกฝ่ายหนึ่งมานานอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาเป็นคนที่สไตล์เขาจะเป็นคนที่ ติดหน่อย หรือก็อาจจะเป็นคนที่รักในงานศิลปะ มีอารมณ์ศิลปิน เป็นนัก entertain หรือชอบทำให้คนรักหัวเราะรอยยิ้มอะไรประมาณนี้ มีความสุขอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ King of Cup นั่นเองนะ ใบนี้สำหรับผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณนะ แถมผู้ชายคนนี้นั้นมีความรักความจริงใจให้กับคุณ มีความเจน t l eแมน มีความเป็นสุภาพบุรุษเวลาอยู่กับคุณ นุ่มนวลอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ และเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารการกิน หรือบางทีก็อาจจะทำอาหารให้คุณกินบ่อยๆก็ได้นะคะ ต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีมังกรกรณีนี้คือเวลาที่คุณมีความรัก หรืออยู่ในห้วงของความรักคุณจะกลายเป็นคนอ่อนโยนดูเป็นผู้ชายที่อบอุ่นขึ้นมาทันทีนะคะ พร้อมที่จะมอบความรักความหวังดีให้กับผู้หญิงที่คุณรักทันทีเลย เปลี่ยนสถานะเปลี่ยนโหมดนะคะ โอเค นี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีมังกร ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบ ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือน ก่อนจากการฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ